มาดูกระทรวงการคลังกันหน่อยไหม
ครับ
ดูเอ๊ะเหมือนจะ รับลูกกับแบงก์ชาติได้ดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ดูดูเหมือนจะอย่างนั้นดูเหมือนจะอย่างนั้น
ดูจะพูดจะจาอะไรกันง่ายขึ้นนะ
<laughs> ดูดูเหมือนอย่างนั้น
ระหว่างคลังกับแบงก์ชาติเนี่ย
เออ
ขอกรณีล่าสุดนะฮะเป็นอย่างไร
ครับ ก็กรณีล่าสุดเมื่อวานนะครับเหตุเกิดจากเมื่อวานนี้ทางทางคุณเศรษฐพุทธสุทธิ วัฒนา
วาดนฤพุทธ
วัฒนพุทธนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติได้ก็มีการไป ที่กระทรวงการคลังไปเยือนที่กระทรวงการคลังเพื่อหารือกับคุณพิชัยชุนหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คือประเด็นหลักที่เขาหารือกันเมื่อวานเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรอบนโยบาย การเงินปี สองพันสิบแปด นะครับว่าด้วยเรื่องของ กรอบของเงินเฟ้อนะครับโดยหลังจากมีการพูดคุยกันแล้วนะครับคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการหารือเนี่ยฮะเป็นการหารือกันอย่างไม่เป็นทางการหลังจากที่ได้มีการประสานผ่านทางเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยงานก็คือกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติมาหลายครั้งแล้วส่วนข้อหารือการประชุมในครั้งนี้มีข้อสรุปว่ายังคงใช้กรอบเงินเฟ้อเดิมนะฮะระหว่าง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างไรก็ดีในแง่ในส่วนของกระทรวงการคลังยังมองว่าเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับที่เหมาะสมแต่จะต้องมีมาตรการเข้ามาสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจเพื่อให้ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับแล้วคุณพิชัยก็บอกว่า ทั้งนี้นะฮะหากเงินเฟ้อขึ้นไปแต่ระดับที่ สองเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะครับจะเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถสร้างหนี้สาธารณะได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าทำให้รัฐเนี่ยตั้งงบประมาณเพื่อบริหารประเทศขาดดุลได้ถึง สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ทำให้ จี ดี พี ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยคาดว่าจะถึงระดับ ยี่สิบ ล้านล้านบาทได้นะครับอย่างไรก็ดีนะฮะคาดว่าจะต้องมีการหารือกับกระทรวงระหว่างกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติอีกครั้งอาจจะเป็นการหารือในวงเล็กซึ่งเชื่อว่าในวันข้างหน้าคงจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากกว่านี้อ่าอันนี้ในข้อสรุปเบื้องต้นก็คือว่ากรอบเนี่ยยังเจรจากันเนี่ยเอากรอบเดิมไว้อยู่คือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกว่าเนี่ยถ้าเงินเฟ้อเนี่ยไปแตะระดับที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จี ดี พี มันจะเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้นะก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงการคลังเองก็มองว่าแบงก์ชาติอาจจะต้องเข้ามา ช่วยกันในแง่ของออกมาตรการอะไรต่างๆเพื่อผลักดันให้ตัวของ จี ดี พี เนี่ยมันไปถึงเอ่อขออภัยตัวเลขของเงินเฟ้อเนี่ยไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำให้ผลักดัน จี ดี พี ไปถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายไว้เพื่อให้การเติบโตนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะครับนะฮะ
ขณะเดียวกันมี การพูดถึงเรื่องของกองทุนวายุภักษ์กันนะครับโดยคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง ก็ระบุว่าทางกองทุนวายุภักษ์ยังคงเดินหน้าเข้าลงทุนในตลาดหุ้นตามจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ในตลาดหุ้นก็ถือว่าปรับตัวได้ดีขึ้น ความเชื่อมั่นเริ่มฟื้นกลับมานะฮะมีเงินทุนไหลกลับเข้ามาประเทศไทยอย่างไรก็ตามเนี่ยเม็ดเงินลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ไม่ได้เป็นการเข้าลงทุนในครั้งเดียวหรือว่ารอบเดียวนะมันก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องของหลักทรัพย์ที่จะเข้าไปลงทุนเรื่องของช่วงเวลานะครับรวมถึงเรื่องของมูลค่าการลงทุนในแต่ละหลักทรัพย์ในแต่ละช่วงจังหวะเวลาด้วย ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็อยู่ ระหว่างการผลักดัน นโยบายเพิ่มเติมนะฮะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลตลาดหุ้น โดยจะมีการเพิ่มอำนาจให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ให้มีอำนาจในการฟ้องคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์ได้โดยตรง เพื่อที่จะลดระยะเวลาดำเนินการจากสามปีอันนี้โดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
มาเหลือประมาณหกเดือนหรือไม่เกินหนึ่งปี โดยมั่นใจว่าตรงนี้จะเป็นมาตรการที่ดีแล้วก็จะมีมาตรการอื่นๆนะฮะที่ทยอยออกมาเพื่อสนับสนุนงานด้านตลาดทุนอย่างต่อเนื่อง น่าสนใจนะ
ครับ
กรณีของการติดดาบ
อือฮึ
ให้กับกลต.
อา ใช่
นะแต่ติดดาบในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าจะเป็นการตัดความสำคัญของ เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อืม ๆ ๆ ใช่
แต่ทำให้ส่วนงานของกลต.เนี่ยมันมีความกระชับ
อือฮึ อืม
เอ่อมากขึ้น
อา ใช่
มันก็จะเหมือน เอส อี ซี ของอเมริกา
อา ๆ เอส อี ซี ของอเมริกา
กลต.อเมริกานี่เขารับเรื่องมาวันนี้วันรุ่งขึ้นเขาสามารถไปจับได้เลยนะถ้าข้อมูลมันพร้อม
โอ้โฮ ครับ อือฮึ
และกลต.เป็นคนนำจับเอง
อืม อา ๆๆ
ถูกไหมฮะแล้วมันก็เป็นการติดดาบติดอาวุธให้กับทางกลต.ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
เอ่ออาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะไป แก้กฎหมายว่ากลต.ไม่ต้องฟ้องผ่านอัยการหรือไม่ต้องส่งคำฟ้องส่งคำกล่าวโทษไปให้อัยการสั่งฟ้อง
อือฮึ ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีการ เอาอัยการ
อืม
เอาส่วนงานของอัยการหรือเอาอัยการเนี่ย
ครับ
มาปลั๊กอินเข้ามาไว้ในสำนักงานกลต.เลยไหม
อา อา ๆ ๆ ๆ ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าไปตัดทอนขั้นตอนตรงนั้นนะ
อาครับ
นะแต่ที่กำลังดูกันอยู่เนี่ยคือจะมีการเอาอัยการเนี่ย
อือฮึ
โหมดของอัยการมาปลั๊กอินเข้าไปในกลต.เลยดีไหม
อืม อืม ๆใช่
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อืม
โอเค
ครับ
เอ่อแล้วก็ นักข่าวนะฮะก็ได้สอบถามทางท่านปลัดลวรณ ไปเพิ่มเติมพอพูดถึงเรื่องของวายุภักษ์แล้ว
ครับ
เอ่อท่านปลัดปัจจุบันนี้ วายุภักษ์ซื้อหุ้นไปเท่าไหร่ละ นะ
ครับ
อ่ะข้อมูลเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันวายุภักษ์ลงทุนไปแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ของเงินทุนที่มีอยู่
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่จะเป็นหุ้นเท่าไหร่นั้น
อืมอ่า
ก็
ครับ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้นะครับ
จะสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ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 แสนห้าถูกไหม
อ่าของแสนห้าก็คือประมาณห้าหมื่นล้าน
เกือบเกือบห้าหมื่น
อ่าประมาณนั้นครับ
นะสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนห้า
อืม
ก็ลงทุนไปแล้วเอ่อบอกไม่ได้ว่าเป็นหุ้นเท่าไหร่เป็นบอนด์เท่าไหร่เป็นอย่างอื่นเท่าไหร่แต่เป็นหุ้นมากกว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ อ่า <laughs> หุ้นมากกว่าครึ่ง
เป็นหุ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งแต่ตรงนี้ก็เพื่อสะท้อนได้เห็นนะครับว่ากระสุน
ครับ
มันยังมีอีกเยอะ
อืม
แล้วมันก็คงจะต้องใช้ให้หมดนะ
ครับ
ภายในสิ้นปีนี้ใช้นี่หมายถึงใช้ลงทุน
อ่า อ่าใช่
ใช้ลงทุนเพื่อให้มันไปเป็นลักษณะของเงินต่อเงิน
อ่าอ่าครับ
นะ ก็ต้องเอาไปลงทุนให้ให้ให้แล้วเสร็จเนี่ยได้ทั้งจำนวนภายในสิ้นปีนี้
อืม
โอเคก็คงเป็นเรื่องของจังหวะและเวลา
อืม
นักลงทุน
ครับ
รายย่อยก็
อือฮึ
รอกันอีกสักนิดหนึ่ง
อ่า <laughs> รอสักนิดหนึ่ง
อะไรดีๆมันก็คงจะกำลังตามมา
ครับอือฮึ